แขวนสลี สลี เออคือเขา แค่209สวนสี หลับในครับพอดีไปเฉี่ยวรถเขา ตรงข้ามกับอะไรนะที่ว่าเจดีย์มิ่งโมลีอ่ะ
หนองข้างคอกอ่ะ
เออหนองข้างคอก
ตอนแรก ตอนแรกไม่สำเร็จ ตอนแรกยังงูขัดใจ
คนช่วยถ้าไม่มีคนช่วยไม่ได้แล้วมันก็ยังไม่ทันจมหรอกข้างใน
อ๋อ พี่หลับในมาอ่ะ
ก็คือแบบวูบแล้วปุ๊บ
วูบ
ตกใจออกลงไปแล้ว
อ๋อคือฟื้นอีกทีลงไปแล้ว
ฮัลโหลครับ
มีคนช่วยฮะ
ทวีทรัพย์ครับมีคนมาช่วย
ลงไปดูเอ๊ะกับเบอร์ป่ะไปดูเอ๊ะ แป๊บนึง อ๋อนี่ครับนี่นะ พี่ขับมาจากไหนครับ
ขับมาอย่างเงี้ย
อ๋อมาจาก แหลมฉบังหรือไง จะไปไหนครับ
กลับลาดกระบัง
กลับลาดกระบัง ถึงตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็รถก็ลงไปในน้ำครับ
อ๋อคือเราวูบไปใช่ไหมอ๋อแล้วมาก็มีคนมาช่วยใช่ไหมครับ คนมาช่วยไปไหนแล้ว คือหัวตกลงไปเลยนะ
มันก็ลอยก็ปลิวกระเด็นคว่ำไป
อ๋อ เราเนี่ย เราทำอะไรอยู่
นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ข้างใน
นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วรถเราจอดอยู่ข้างทางนะแล้วรถคันนี้มาไง
ขี่ขับมาแล้วก็เหมือนอารมณ์เหมือนหลับในแล้วก็
เฉี่ยวเราไปหน่อยนะ อ๋อ คือเรานั่งถ้าตรงมาเรานี่ตายแน่นอน เขาเฉี่ยวเราไปหน่อยนะ อ๋อ เฉี่ยวไปนิดเดียวนะ พี่ไปช่วยได้ไงครับเนี่ย
มีคนมาตามครับ
ครับ
ก็เลย
คือเราทำงานอยู่
ทำงานอยู่
แล้วเรารีบไปเลย
ก็เลยเอามีดนะครับไป โดดลง ไปช่วยเลยครับ
คือโดดน้ำไปเลยเหรอ
โดดน้ำไปเลย
สภาพเขาเป็นยังไงครับตอนนั้น
มันน่าจะเกาะ
เกาะอ๋อ
เกาะ
เกาะบนรถไว้
บนรถไว้ก็คือยังเหลือ
เหลืออากาศอยู่เหลือ
เหลืออากาศอยู่ครับ
คือน้ำยังเข้าไม่เต็ม
ยังไม่เต็ม
แล้วพอนั่นเสร็จปุ๊บเราเห็นแล้วทำไงต่อครับ
ก็ทุบกระจกนะครับแล้วก็เอากระจกออกให้หมดเสร็จแล้วก็ ดึงตัวเขาออกมาเลย
อ๋อดึงตัวออกมาเลยนะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่ดึงนี่น่าจะเสน่าจะตายนะ
ก็ อาจจะ อากาศขาดอากาศหายใจหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะเรากลัวว่าเขาก็กลัวเขาจะตายเหมือนกันเราก็รีบลงไปช่วยเขาเลย
ครับ อ๋อ แต่เราก็รีบลงไปเลยนะ
<laughs> ใช่ครับผม
โอเคครับ